อืม
ฮัลโหล
สวัสดีทุกค
สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็ตามมา
น
ใช่ไหมล่ะ
ตามมาหรือเปล่า
เอ๊ะหรือว่าเป็นคนใหม่ ตามมาเถอะ
น่าน่าจะเป็นคนที่ตามมานั่นแหละเพราะว่า
เออใช่เพราะเราเพิ่งเปิดช่องอาจจะยังแบบไม่
เย่ยินดีด้วย
คุณได้ไปต่อค่ะ
ได้ไหมล่ะ <laughs> ไม่เราได้ไปต่อ
เออ
ขอบคุณนะที่ตามมาเออ
ใช่ดีใจมากไม่ว่าจะมาจากช่องพลอย
ช่อง
หรือช่องแพร ก็คือดีใจมาก
อืม
มากันห้าคนสิบคนก็คือ
ก็ด
หลั่งไหีลกันมาแล้ว
เออ
ชื่นใจแล้วแหละ อย่างน้อยๆคือถ้าคุณมาดูคลิปนี้แสดงว่า
ใช่
แพรพลอยดีใจมากที่คุณมา
ใช่จริงๆอ่ะในช่องของเราเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ ถ้าถ้าคนที่เข้ามาแล้วกดติดตามแล้วอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมันมีวิดีโออื่นนี่หว่าสองอันอะไรเงี้ยก็คือจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เราก็ทำวิดีโอแบบทั่วไปอ่ะคือพลอยแบบเหมือนว่าอัดแบบไปเที่ยว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อัดวิดีโอมาตัดวิดีโอแบบเก็บเอาไว้ดูเองอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีสองวิดีโอเนาะที่เห็นอยู่นั่นแหละไอ้ที่เป็นสวนน้ำกับที่เป็นญี่ปุ่นน่ะ
อืม แต่คนอื่นจะดูด้วยก็ได้ค่ะเผื่อเป็นแนวทางเอาไปลองทำเล่นๆที่บ้านอะไรเงี้ย
เออ อืม เอาไปทำอะไรเหรอ
<laughs> อ้าวไม่ได้เตรียมมา ตอบไม่ถูกเลย
ก็เอาเป็นว่าจริงๆอ่ะอันนี้คือวิดีโอที่เป็นวิดีโอเริ่มต้นเลยจริงๆนะ
นี่คือวิดีโอแรก
ที่จะแบบ
ของช่องเรา
เออแต่ว่าอีกสองอันก่อนหน้านั้นอะเราเรียกว่าเราไม่นับ
เราไม่นับ อันนั้นถือว่า
แต่เราไม่ลบ
อ้าว ได้เหรอพี่ออย
ได้ดีพี่แอมเก็บไม่ดูอ่ะ
ช่องเราเราจะทำอะไรก็ได้เนาะ
เออใช่
ได้แหละ
ได้
ไม่หรอกจริงๆ ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรไงในช่องอ่ะ ปล่อยมันอยู่ไปก่อน
อืม อืมเดี๋ยวต้องมีตัดแน่เนี่ย
เออ อันนี้จะต้องตัดแหละ เพราะว่า พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
มันอัดมาสองสามวิดีโอแล้วไงมันก็แบบเริ่ม
เออ มันอัดมาตั้งแต่ตอนแพรเข้าช่องพลอย อัดมาตอนที่พลอยเข้าช่องแพร แล้วมาอัดตอนนี้เพื่อที่จะบอกทุกคนว่าดีใจที่ตามมาอีก
เออ
มันจะให้พูดอะไรเยอะแยะได้ล่ะ มันก็พูดเหมือนเดิม
ตามมาใช่ไหมสรุปตามมาใช่ไหม
ตามมานั่นแหละ
เท่านี้แหละทั้งนั้นอ่ะ
โอเค เดี๋ยวรอ
เนาะ
รอติดตามในคอนเทนต์ต่อไปแล้วกันนะคะ ว่าจะทำอะไร
อืม
เดี๋ยวจะทำอะไรสนุกสนุกให้ดู คิดว่าจะสนุก สนุกแหละ
กำลังจะบอกพี่ว่าแน่ใจนะว่าเขาจะสนุกกับเราอ่ะ
เขาน่าจะสนุกบ้าง คนที่เขาอยากดูแพรกับพลอยเขาคงจะสนุกแหละ
เออ
เออ
ถ้าไม่สนุกก็บอกกันตรงๆนะ
ถ้าไม่สนุกก็บอกกันตรงตรงนะ
โหยหาความรักความเมตตา
ใช่ก็พิมพ์บอกเลยหรือว่าอยากเห็นเราทำอะไรก็ได้ก็บอกมาก็ได้ครับ
อืมเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
เพราะว่าบางที ใช่ใช่เรายังไม่มีไอเดียแบบว่าขนาดนั้น เราอยากรู้ว่าอะไรที่ทำแล้ว คนดูชอบมากกว่า
อืม เนาะเจอกันนะคะ
เอาใช่สิ mini heart ทำยังไง
วิดีโอหน้า บาย
บาย